เอาละครับมารับส้ม ยักษ์ใหญ่กินยักษ์เล็กครับวันนี้ นี่พี่น้อง แมคโครดึงห้าสิบครับ อ่าเบิ่งไปน้ำกันนี่โอ้ยแห้งขนาดผู้ ผู้จวด แมคโครกินห้าสิบพี่น้องโหโห โห อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า เป็นไดครับเป็นได โบแมทผู้อื่นผู้ไกลครับตูนบอดี้สแลมเหมือนเดิม ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว แบ่งทางจัดการงานใหญ่ อลังการงานสร้างพี่น้อง ลุยงานคือเก่าครับ แต่รถ ห้าสิบจมครับดันแต่ง ทาง ถึงดินจะเปียกแต่ก็ยังลุย เพราะว่าต้องการงานครับ ง่อยทางเลยพี่น้องง่อยทางเลยโอ้ ง่อยทาง ไม่ต้องลงมาไม่ได้ครับ อ๋อเดี๋ยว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 พาไปเบิ่ง โอ้ ดำลิฟอยู่นี่พี่น้องโอ้ น้ำไหลโจกๆเลย ขนาดดินบวมดินเป็นตมยังพากันลุยจกอยู่ครับ อ่ะถอยไปแล้วถอยไปแล้วโห เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเด้อทางช่องปีเตอร์หรีด channal สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ